สบายดีท่านผู้ชม สบายดี FC ทุกคน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง เข้ามาใส่บาตรเนาะ อยู่งานเฮือนพ่อใหญ่เขียว งานเฮือนนั้นน้องสาวครูโน่พี่น้อง สบายดีเจ้หน้าดำ ป๊าด พี่น้องเอ้ย ไม่ดำแล้วนะคะ เสียใจค่ะ
งามแล้ว
<laughs> งามแล้ว ไผจูดยังบ่ โอ้ย กระบะผู้นางวี กำลังเพิ่นมีเอายาพ่อขึ้นนำพี่น้อง งานขึ้นเฮือนเพิ่นมียาพ่อนำพี่น้อง มีพระ
เจ้าอันนี้ดิ เจ้าก็ทำมาดิ
อ๋อ
ก็จะเอายาพ่อขึ้นมาแล้วปะ
เฮาว่าบ่เกี่ยวแล้ว แต่ผมอยากเอาขึ้น หรือจังใด
มันหลายปี
อ๋อ กูลืม
มันแล้วหลายปีแล้ว
มันหลายปีก็เลยเฮ็ดแนวนี้
ต้องเฮ็ดแนวนี้
เจ้ามันจักปี ปกตินะเฮือนน่ะบ่เกิน 3 ปี
อันนี้จักปีแหละ
มันสิ 8 ปีแล้วจ้ะ
8 7 ปี
ข่อยมาได้เห็นแล้วเฮือนหลัง
อันนี้ติพี่
ข่อยมามันก็จักปีละ 8 9 ปีแล้ว
ตั้งแต่ข้าวข่อยลอยมาอยู่น่ะ ข่อยลอยได้ไปแก่ไม้เฮือน ย่อ
จนลูกเป็นสาวแหละ
จนอีสม 13
เออ
มีแล้ว 10 น่ะ
เออ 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 เด้อพี่น้อง หลังนี่แหละเฮือนน้องสาว
ข่อยมานี่ก็
แล้วก็วันที่ 15 นี่สิจัดงานแต่งว่าซั่น วันที่ 15 สิจัดงานแต่งดอง โอ้ ของแม่บักเดียวหั่นแหละพี่น้อง
เดียว
เพิ่นสิเฮ็ดน้อยๆพี่น้อง น้อยคือใหญ่ ใหญ่คือน้อย หาเอื้อน้อง
คือใหญ่
อันนี้มีอะไรบ้าง
มีข้าว
ลาบเป็ด ลาบปลา
ลาบซุปเห็ด
หมกปลา เฮ้ย หมกปลาน่ะคือบ่ตื่มนี่นะ
ยาพ่อน่ะมีสององค์ท่านผู้ชม
เอาตัวนั้นก็มาเติมอีก เอามาอีกหมกหนึ่งเฮ้ย
ใส่หมก หมกตัวนั้นมันเป็นอะไร ไปเอาดู
มาอีกกันแล้วตัวนี้
พระน่ะมีสององค์เนาะ เพราะเพิ่นติดงานพี่น้องจ้า
ตัวนี้ก็บ่อันนั้นปานใด ตัวนี้ก็ได้
ใส่สวดๆบ่ หึ
บ่ มันแนมเบิ่งแล้วมันบ่เกิน มันหลุดหมู่โพดน่ะนะ มันบ่งาม
ตัวนี้ได้สามแม่นบ่หมกปลาน่ะ เออนะ ตัวนั้นผัดเต็ม
เออ
บ่ แนวละหมกอยู่เฮ้ย
เอากะขึ้นใส่บาตรเลยแหละพี่น้อง ใส่บาตรแล้วมาแล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปเลย มีแต่สิรอแต่น้ำหยาด กลิ่นเตะดังเลย ใส่บาตรแล้วพี่น้อง ใส่แล้วเรียบร้อย บ่เอ้ย เพิ่นบ่ได้บอกคนหลายบ่
จังหวะบ่ฮู้นำยาย
เว้าหมดบ้านนี่แหละหลาย
มันยังเช้าอยู่เนาะ มันก็บ่ทันมา
เช้ามาใส่บาตรเด้
ใส่เฮ้ยยังพอเลย
เด้ สอง
องค์เด้อเฮ้ย
มันเออ ดีแต่ละเลย
อันก็ยังมันอยากตายเลย เป็น 2-3 เดือนเลย มันถามหาเงินเลย ยังแบบกั้นใจอยู่
คือว่าคงดีแท้ คือว่าใส่ละปีแล้ว
โอ้ย เฮ้ย จะปีแล้วตัว พี่น้อง ญาติพี่น้องก็หากำลังมา สิเก็บแล้วบ่
สิเก็บ
นี่แล้ว บาทให้ บาทไปก็
<coughs>
โอ้ย บ่เอาดอก เอานั่นละ
โอ้ย กล่อง อันนี้ถุงน่ะ โตใดเขาบ่ฮีดนะเฮ้ย
โตนี้เขาบ่ฮีด
โอ้ย จะแม่นมันซั่วเนาะ
ฮีดเบิด บัตรประจำโตอีหยังก็หงายเพเล่ออกมา
เออ เขาก็บ่เอาบ่เฮ้ย
เขาบ่เอา เขาเห็นโตนี้
เสื้อค้ำเสื้อคูณ
เสื้อค้ำเสื้อคูณ ดึงยอดเสื้อผ้าเก้ายอดมื้อนั้นแหละ
เออ
ไปลักตัดเอาผู้เดียว
ของพ่อแท็กแต่ข่าวว่า เฮ้ย เป็นตาอยากได้เนาะ ถุงโตนี้เนาะเฮ้ย
ได้บ่ ไผอยากได้เองก็บ่ให้
สาธุ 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 โอ้ย เป็นตาซัง
เข้าในโลดเด้อ
ผู้เด้อ ผู้เด้อ หม่องนั่งหลายอยู่ ดีแต่แดดบ่ทันแหย่
แม่ค่ะ
โอ้ เอาลูกเอาเต้ามานำเจ้านี่
มันฮ้อน เฮาก็ตื่นเป็นผู้ติเฮ้ย
เอ๊ะ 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 ซังมันเด้ อีน้อยๆนี่ ยืนเบิ่งเด้อ ป้า มันได้จักเดือนละ
3 เดือนกับ 6-7 มื้อ
เป็นตาซังนะสู
หัวจนบุ้มหมดเลย
น้ำนมแม่มันหวาน ให้กูตีได้จักบาท หือ <laughs> 2 บาท
ไม่สมัย
อึ้งแท้ๆ เฮ้ย รับพรกับพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ใส่บาตรหยาดน้ำแล้วพี่น้อง ก็ลงมาตะล่างพี่น้อง เพิ่นบ่ได้เอาโต๊ะเอาตั่งดอกพี่น้อง เฮ็ดแบบธรรมชาติเรียบๆง่ายๆพี่น้องจ้า อ่ะ ก็ไล่มาแล้วแหม
แค่มาปลูกที่เขามาแล้วว่าใส่บาตรแล้วก็รู้บ่ได้ใส่
<laughs> กูมาทันกูนะ <coughs> เพิ่นก็บอกคนหลายคือบ่หลายพี่น้องจ๋าเนาะ อยู่ในก็เต็มเฮือนพี่น้อง เดี๋ยวมันควันมันโดนทาง อันนั้นเฮ้ย หน้ากระเป๋านะอีโน่พายน่ะ สีดำน่ะ น้ำมันพายอยู่หั่นเด้ อันโจรเอาไปน่ะ
แล้วก็จะซื้อต่อเลย
บ่ขายมันวะ เอิ้นเขามากินข้าวพี่น้อง หาพาข้าวพอบ่เห็นบาดนี้ เอิ้นเขามากินหยังวะ
สถานที่กัน
มันสิให้แต่งเอง เอิ้นเขามากินข้าว เพราะว่าบ่เห็นพาข้าว
จะหน่อยก็ได้
อุกเด้ บ่อนอยู่บ่อนนอนเขาเจ้า
น่าได้กินก่อน
นั่นเห็นบ่
เห็นบ่
เห็นบ่มานั่งถากิน
มามามาเฮากิน
เพิ่นไปบอกพี่น้องเลยบอกเขามาใส่บาตรแล้วก็ ขึ้นเฮือน
งัดประตูกี่ตัวนี้ป้า
แนวกินก็มีอยู่ซุปเห็ดบดลาบเป็ดลาบปลาหมกปลาต้มเป็ด
มา
รับประทานพระขาวพี่น้อง รับประทานข้าวแล้วเนาะ
มันเฮ็ดหมดโลเดียว
สิออกนอกก่อน
เพิ่มแล้วมันหลายเติบได้ มันบริกรรมมันนั่นนะ
กำผึก
เอาลาบเป็ดคือยังสองถ้วยวะ บ่ได้ซนน้ำลูกเลยเนาะ ข้าวก่ำนะแซ่บๆ คือพาวีนะมันฮ้อน ซีละวัดพี่น้องพายบาทลงวัดนะ สินบางจ้ะ ซุปเห็ดเบิดก่อนพี่น้องแซ่บแฮง เออเอ้ยหมกปลา หมกปลาก็แซ่บเหมือนเนาะ
ไปนอน ก็ไปเห็นถ้วยหนึ่งก็ว่าสิจับมาหืม
แม่ครัวแม่ครัวห่วง ทางนี้ค่ะพี่น้อง กำลังกินข้าวกัน
สบายดีพี่น้องกำลังกินข้าว
แซ่บๆลาบเป็ดก็แซ่บหมกปลาก็แซ่บ ยัง จักหน่อยกินเลยจ้ะนะ
<coughs>
เพื่อนเพิ่นก็สิสองห้องพี่น้องเนาะ สามห้องทั้งห้องทั้งหน้า นั่งกินข้าวตากแดดหน้าผากเหลือมแม่แมบ เริ่มแดดแล้ว เริ่มแห้งแล้วเนี่ย ปั้นแบบนะ ปลาพี่น้องเอ้ย เจนดำเห็ดแล้ว ผู้พี่น้องเอ้ยผู้ ปิ้งปลา
ปิ้งซุป
ปิ้งกันปลาตัวที่มกนะบ่น่ะ
บ่ปลามันใหม่สุดๆไม่ได้ดองมาบ่
อ้าวมาแต่ทางใดคือใหม่สด โอ้เหมือนปลาเซ่บ่
ปลาคองค่ะ
ใช้มีดนะ
คือสิแซ่บเนาะ
จริงหอดได้นี่นะฮะของ
อืม
เป็นว่าจะบุญเจ้าอยู่
โอ้ย ยับออกแน่ ยับออกแน่
เฮ้ย มึงสิเฮ็ดหยังนะเฮ้ย ตำบักหุ่ง เมียลุงเสี่ยว ไปแล้วลุงน่ะ <coughs> พากันไปเฮ็ดงาน
เจ้าบ่โทรหาข่อยนะ
โอ้ย ปานบ่จื่อเสียงเฮา
นี่สุกเห็ด
โทรถามว่าหน้าเสาเท่าใด สิให้ช่างเฮ็ด ช่างก็ก่อแล้ว ช่างก่อเสาขึ้นแล้ว
ขอบใจ ขอบใจ
ให้ไผเฮ็ดให้
ให้เขาลุงเลินกับเขาไอ้เตี้ย เออ เสาละพัน
เอาเฮ้ย เอ็งออกมา บัดนี้มีปิ้งปลาเฮ้ย
เฮ้ย เจ้าอย่าว่าดังแล้วเฮ้ย
เฮ้ย มีปิ้งปลาเฮ้ย
ว่าเฮ้ยนะเฮ้ย ดองแม่งนะเฮ้ย
บ่ให้ดังแฮงดัง
แฮงกะดังดองนี่
บ่ให้ดังแฮงดัง เอาเฮ้ย อะ เฮ้ย อยู่ครัวนะเฮ้ย สูบเพชรกะยังเฮ้ย ทำไมมึงเอาความจริงมาพูดเล่นอย่างนี้ มันใหญ่เรียกว่า โอ้ย ว่าซั่น กูไปบอกเขามาเบิดเลย
พาจังหัน พาจังหัน
ว่าจังหันบ่ ยา
ลาบเป็ดน่ะแซ่บแซ่บ จักไผลาบบุ
ถ้าแซ่บนะข่อยเขาบ่แซ่บในเปิ้นโล
เอ้า
ลายยายหลิวแกงหน่อไม้มื้อนั้น แกงหน่อไม้เมื่อคืน แกงหน่อไม้อยู่เมื่อคืน มื้อน่ะกำลังเรื่องกันเดี๋ยว
เออ
แกงหน่อไม้แซ่บมาดิ
เฮ้ย ลูกเองลูก
แซ่บแท้ๆ แกงหน่อไม้นั่น
มันออกหน้าเลย สุกี้นะ ย่างออกหน้าเลย ย่างออกแล้วลูก เออ มานั่งหาลูก มานั่งบอก ย่างออกหน้าแล้ว
ก็สิหลังลูกมันเมื่อย เป็นหายังหน่อย
งาน อยากกินข้าวก่ำมานะเฮาน่ะ ยังบ่ลาบ
ยัง
ใช่
หมด
ไปเอาธงเจ๊สายแดกมาแล้วก็
บ้านอันนี้เป็นอันนี้เนาะ
เฮ้ย อันนี้นะเฮ้ย ธงอัน
เขาฉลาดได้บ้านแต่เขาบ่อยากซื้อธงมา
เฮ้ย ธงนั่น
ปาด พี่น้อง
สาม
เฮ้ย ธงนั่น
ธงอยู่ในบ่ล่ะ ลวดอยู่ในเฮือนได้แต่เบิดบ่
เอาสิลูก ธงอะ
เห็นบ่ลวดเป็นโคกทั้งตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นได้ลูก
มีทั้งเป็ดทั้งไก่ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ เขาบ่ให้กินบ่เฮ้ย จะปิ้งปลา แซ่บๆ พี่น้อง
ของโตหน่วยหนึ่งต้องก็บ่ได้ส่ง
บ่ได้เฮ้ย มันสิลงกัน
ถามลูกกูบ่ได้ถาม
ก็มายืม เองก็มายืมใส่ก่อน มันสิลง
เอาหมอตัวมาเองใส่เลย หมอเองมันบ่หลาย
กระตุกจะรักจะเจ้ากระตุกบ่
โอ้ย ตักมาให้ถอนข้าวก่ำนะ
เอาเฮ้ย แพ็คของยางยังบ่มี
เก็บภาพบรรยากาศมาเพียง
เฮ้ย ขอสิ เย็นๆ เฮ้ย หาลูกก่อน หาลูกก่อน อยู่ไสเลย
จังว่าเฮาก็บ่ได้ซ้อม แล้วสิไปไส แล้วก็อยู่หั่นตั๊ว ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ สบายดี
น้ำก็บ่ได้กินบ่เฮ้ย โอ้ย
เพิ่นสิมีงานแต่งอยู่พี่น้อง เพิ่นเลยบ่ได้ผูกแขนเนาะ เพิ่นใส่บาตรซื่อๆ มีงานแต่งวันที่ 15 เนาะ เพิ่นเลยบ่ได้ผูกพี่น้อง ถ้าผูกเทื่อเดียว